ป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่อีกแล้วเด้อจ้า ยามเช้าจ้ะ ยามเช้า ยามเช้าแต่แบบสวยแหน่ล่ะเนาะ มาเบิ่งลุงเพิ่น เพิ่นปลูกบักนาวเด้อจ้ะ เอาบักนาวลง เอามะนาวใส่กระถาง
เปลี่ยนกระถาง
เปลี่ยนกระถางมะนาวเด้อจ้า ที่เพิ่นสั่งมา
ค่อยเอาลงดิน
เป็นบักนาวอีหยังแหน่ลุง
อ๋อ นี่เป็นไร้เมล็ด ทูนเกล้า
ลุงพูดดังๆ ไม่ได้ยิน ไม่ได้เอาไมค์มาเสียบเว้ย
อ้าว
ว่าสิลองไมค์ก็บ่ได้ลองจักเทื่อ ลืมอยู่เรื่อยเวลาสิมาเฮ็ด
ทูนเก้า
เออ
ทูนเก้านี่ดก สุขประเสริฐ
ดกเป็นพุ่มเป็นพวงแม่นบ่
หืม
ดกเป็นพุ่มเป็นพวง
เป็นทลายเลย <laughs>
ลุงอยากได้นานแล้วเด้อจ้า ลูกสาวเพิ่นก็เลยสั่งมาให้
สุขประเสริฐ แล้วก็แป้นบ้านแพ้ว
เป็นบ้านแพ้วก็ไร้เมล็ดใช่ไหมลุง
น่าจะนะ
เหรอ
อืม
แต่อยู่ในสวนนี่บักนาวก็มีอยู่2,000เนาะลุง เป็นมะนาวแป้น
เป็นยักษ์
แป้นใหญ่ แป้นยักษ์ ดกคือกันแต่ว่ามีเมล็ด
ทวายนะ
เพิ่นก็เลยอยากได้หลายๆพันธุ์เพิ่นก็เลยสั่งมา
ชอบมะนาวมากเลย
เพราะว่าลุงชอบมะนาว ลุงบอกว่าลุงเป็นอะไรนะลุง
เลมอนแมน
เป็น เลมอนแมนลุงว่า <laughs> ลุงบอกว่าเป็นเลมอนแมน
มะนาวก็มีเยอะนี่
ปลูกบักนาวเต็มสวน แล้วก็บักนาวอยู่ในสวนเราน่ะ มันเป็นที่ลุ่มเนาะ ปลูกบักนาวสิขึ้นได้ดีเด้อจ้ะ
เป็นที่นาแล้ว
เป็นที่นา แล้วก็ต่ำ
อุตุนี้ดิน
สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ
แข็งมาก
ดินบ้านเขาเจ้าคือแข็งๆเนาะลุงเนาะ เอามาแล้วก็ต้องเปลี่ยนกระถางเด้อจ้ะ
ไม่
เพราะว่า
คือ มันดีอยู่อย่างนึงคือ ถ้าเขาทำเงี้ย
รากมันสิบ่ขาดเนาะ ประมาณนั้นวะ
น่าจะ
แต่ว่าเราก็ต้องมาเปลี่ยนกระถางเด้อจ้ะทุกคน อันนี้เป็นดินที่ลุงหมักเองแม่นบ่
ได้แล้ว
มีอิหยังแหน่ลุงที่ลุงใช้หมักนี่เป็นดินปลูกเลยเด้อจ้ะทุกคน
หมักตั้งแต่สมัยเกี่ยวข้าวใช้ฟางก่อน แล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์
เป็นฟางข้าว
แล้วก็เศษ
ขวบปีเลยตินี่
ใบไม้นี่เศษใบไม้อย่างนี้แหละครับโอ้ปีจะปีแล้ว จนมันเป็นฮิวมัสเนี่ย คือมันเป็นฝุ่นเป็นดินเลย
เราก็สิใส่ เป็นขี้กระต่ายเนาะลุงเนาะ ที่ลุงเอาใส่เนาะ
ก็เอา มูลสัตว์มาใส่ เอาขี้กระต่ายใส่
เออ ขี้กระต่าย ขี้หมาแหน่ ขี้ไก่แหน่
ขี้กระต่ายเป็นเม็ดเม็ด
แล้วก็กลายเป็นดินเลยแบบเป็นดินปลูกอย่างดีเลยเด้อจ้ะเป็นปุ๋ยนำเด้อจ้ะทุกคน ทำเองค่ะทำเอง
เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวไง
อืม
ดินเหนียวมัน
อุ๊ยลุงเอากรรไกรตัวนี้มาตัดเลยบ่นั่นมันก็สิเสียคมเดะนั่นน่ะ
ไม่มีคมแล้ว
<chuckles>
ไม่ไปรับคม
สวัสดี4ท่านค่ะอันที่อยู่ข้างบนนี่เป็นหูกระจงเด้อจ้า ปลูกไว้ให้เป็นปุ๋ยเด้อจ้ะเอาใบมาทำปุ๋ยเด้อค่ะทุกคน เนี่ยใบ
หูกระจง
ลุงก็สิเอาใบตัวนี้ล่ะไป กองรวมกันไว้
ใบตัวนี้เขาบอกว่าดูดีกว่าใบก้ามปูนะ
แล้วก็จะมีใบก้ามปูที่ลุงปลูกไว้เด้อจ้ะเอาไว้ทำปุ๋ย มีต้น จามจุรีต้นฉำฉานั่นนะ แต่ว่าฉำฉะ
ทำขา
ฉำฉาเออเว้าก็บ่ถูก
ทำขา
บ่รู้แหล้วเว้าภาษาไทยก็บ่ถูกเนาะ อ้าวเด็กน้อยเปิดเรียนแล้วบ่ลุง
หรือว่าวันที่หนึ่งแล้วนี่
อ๋อ มื้อนี้วันที่1พฤศจิกาแล้วเนาะเด็กน้อยเปิดเรียนแล้วเด้อจ้า
วันนี้เป็น วันแห่งความหวังของชาติ
<chuckles> ลุงบอก เป็นวันแห่งความหวังของชาติว่าซั่นสวัสดี8ท่านค่ะ บรรยากาศในสวนยามเช้าๆเด้อจ้า มื้อนี้ก็อากาศเย็นจักหน่อยบ่เย็นแรง23องศาเด้อจ้ะ ตอนเช้า แต่ว่าสวยมาก็สิ อันนี้แหน่
ใครมีความหวังก็ให้สมหวังนะครับวันนี้ครับ
อืม เป็นวัน
วันแห่งความหวัง
ความหวังแห่งชาติ ต้นนี้งาม ลุงเวลาลุงตอน แบบ ต้นที่มีกิ่งแบบนี้นะ
ไอ้กิ่งก็ต้องเลือกกิ่งถ้าเขาโตกว่านี้เขามันจะมีกิ่งตรงๆเนี่ยเขาส่วนมากเขาจะใช้กิ่งตรงๆ
เพราะว่ามันแตกกิ่งหลายกิ่งเวลานั้น มันก็สิชะลูดขึ้นไปแตกทางเทิงอะนะสวัสดี7ท่านค่ะ
มะนาวเยอะนะแต่ว่าไม่พอกินนะนี่
<laughs>
ถามว่ากินยังไงกินตอนเช้านะครับ
ลุงบอกว่าลุงกินบักนาวตอนเช้ามันบ่พอกินลุงก็เลยต้องหาพันธุ์มาปลูกอีกเด้อจ้า แต่อยู่ในสวนนี่บ่แม่นมีเป็นร้อยต้นแล้วบ่ลุง
เกือบแล้ว ถามว่าไม่พอกินตกใจเลย
กินยังไงลุงกินทุกวัน
กินยังไง กินทุกวันครับ
กินน้ำมะนาวทุกวัน
ตอนเช้า2 ลูก
วันละ 2ลูก
ตอนเย็นใส่อาหารใส่อะไรกินอีก4-5 ลูก
อืม เป็นวิตามินซีที่หาได้นำบ้านเราเนาะจ้ะ วิตามินซีก็สิเสริมภูมิคุ้มกันของเรา เราก็ปลูกกินเองแบบ ไม่ใช้สารเคมีเด้อจ้ะเพราะว่า สวนของป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่นี่สิเป็นสวนเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง บ่ใส่สารเคมีเด้อจ้ะทุกคน เพราะว่าเราทำเองกินเอง เราอยากกินหยังเราก็ซื้อมาปลูก หาหยังลุง
หาหมดแล้ว
สวยเติบแล้วเด้อ 7 โมงกว่าแล้วค่ะ ลุงข้าวนั่น ป้าอยู่ข้างเลาบอกว่าตอนนี้มันสุก เลาว่าสุกแบบใดดอกข้าวสุกอะนะ
หืม
อีก5 มื้อก็เกี่ยวได้เลาว่าข้าวอะ
ไป
เกี่ยวได้เลยเลาว่า
ที่บอก
เออ ป้าสวนนั่นเลาว่า
เอ้า
ของเราอะ
ไม่เกี่ยวเร็วเลย
ก็ถ้าฝนบ่ตกเขาเจ้าก็เกี่ยวเลย เขาเจ้าว่า เพราะว่าเห็นข้าวอันนั้นเขาเจ้าก็เกี่ยวเบิดแล้วข้อยว่า เพราะว่าถ้ารอให้แห้งกรอบน่ะมันสิหล่น
ครบอายุแล้ว
เออ ครบอายุแล้วเขาก็เกี่ยวเลย แล้วก็ไปตาก ถ้าฝนมาอีกรอบอะมันจะไม่ค่อยดีเนาะลุงเนาะ สวัสดี 19 ท่านค่ะ เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่นำเด้อจ้า เลาะอยู่ในสวนอยู่เด้อจ้ะตอนนี้ ลุงหาเอาหยังน่ะ เอาแนวรอง
กระถางกำพร้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้า
กระถางกำพร้า
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่เด้อจ้า
กระถางกำพร้า
อันนี้ซื้อเพิ่นมาเด้อจ้ะกิ่งเท่าใดก็ลุง
กิ่งละ ไม่เท่ากันราคา
อ้าวเหรอ
ประมาณอยู่ที่100 เดียว100
กิ่งละ100เด้อจ้ะแต่ว่าค่าส่ง
ถัวเฉลี่ย ถ้าส่งก็
5 กิ่งนี้200
ส่งก็จะแพงหน่อยนิดนึง
ถ้าเฉลี่ยว่าก็สิตกต้นละ140ติเนาะถ้า
มันเป็นต้นไม้
เนาะ รวมทั้งค่าส่งอะนะ
ก็ต้องไอ้นั่นไง
ก็ต้องลงทุน
ใช่ต้องดูแลให้เขาด้วย
เออ
เสียหายมาก็ต้อง
ถ้าเราอยากขยายอีกเราก็ให้ต้นเพิ่นใหญ่เราจั่งค่อย อ้าวลุงต้นนี้ โอ้บ่แม่นนึกว่าตัดยอด
อันนี้เอามาเปลี่ยนกระถางเฉยๆให้รากมัน ไม่อย่าเพิ่งเอาลงดินก่อน รอสักเดือนหนึ่ง2 เดือนถ้ารากมันแตกขึ้นมาหลายๆเลยก็จึงค่อยเอาดิน
ก็เอาลงดินน่ะนะจ้ะ แต่ว่าดิน
เพราะว่า ถ้าลงดินเลย
สวัสดี 17 ท่านค่ะ
เอาลงดินเลยก็ได้อยู่แต่ว่า
ให้เพิ่นพักโตซะก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นเดินทางไกลเนาะลุงเนาะ
ระบบรากของมะนาวนี่มันจะดูดีนิดนึงมันจะเยอะไง รากเขานะ
ทนแล้งทนฝนทน อันนี้เนาะ
ทนน้ำได้ด้วย
แต่ปีที่แล้วแล้งมากๆนั่นเกือบตายเด้อจ้ะต้นบักนาวอยู่สวนป้าก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุงตุ้งแช่นำเด้อจ้า ลุงมีช่องอิหยังแหน่ บอก FC แหน่ลุงว่าลุงมีช่องอิหยังแหน่ในการอันนี้
TikTok TikTok TikTok
ป้ากะลุงตะลุงตุ้งแช่สิมีช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook
TikTok ด้วย
แล้วก็เพจ Facebook
เพจ Facebook
แล้วก็ TikTok เด้อจ้า เฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงเด้อจ้ะ เฮ็ดอยู่ในรั้วในสวน กิน อิหยังเกาะปลูกอันที่กินกินอันที่ปลูกเนาะลุงเนาะ คือ ถ้าอยากให้แบบ สดชื่นก็มีดอกไม้เนาะจ้ะก็สิมีดอกไม้นำเด้อจ้ะ ต้นนี้เคยเอามาปลูกเดะนี่ลุงแล้วมันตาย แม่นบ่น้อ
ต้น นั่นไง ต้นอะไรนะ
หือ
ต้นอะไรนะพระจันทร์อะไร
อิหยังดอกจันฉายบ่
แสงตะวัน จันฉาย พระจันทร์ฉาย
มันเหมือนต้นของเราเนาะ ที่เราบอกว่าเป็นต้นอิหยังอะนะ อันนี้เป็นชบาที่ลุงเพิ่นอยากได้เด้อจ้ะนี่ สีนอกจากในสวนที่มีในสวนมีสีขาวสีชมพู
นั่นไงนั่นไงนั่นไงสีขาวใจแดง
เออจะมีสีขาวแล้วก็สีชมพู
สีขาวใจแดงสีชมพูซ้อน
เนี่ย สีชมพูซ้อนลุงขยายพันธุ์ไว้เด้อจ้ะ สีชมพูซ้อนแล้วก็
เรียบร้อย
สีแดง สีแดงนี่สิเป็นผู้ละหงกับสีแดงดอกใหญ่ ลุงเพิ่นก็เลยอยากได้สีเหลือง ผลปรากฏว่าสีเหลืองนี่บ่ลุงสีเหลืองตัวนี้บ่
สีเหลืองอยู่นู่น
ลุงเพิ่นอยากได้สีเหลืองลูกก็เลย สั่งมาให้
ความจริงอยากได้ทุกสีแหละ
สวัสดี18ท่านค่ะ กลับมาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุงตุ้งแช่นำเด้อจ้า ลุง ลุงเฮ็ดอันนั้นอยู่หั่นให้น้องเอิร์ธไปตัดกิ่งชบาอยู่บ้านขาจอยมาเนี่ยนะ จะเป็นดอกชบาสีชมพูสวย
อะไรนะ
บอกน้องเอิร์ธไปขอต้นชบา
สีพูนบอก
เออ
พระจ้อยบอก
เออ เอากรรไกรตัดกิ่งให้ไปตัด
ป้าบอกสิ
<laughs> มันกล้าบ่
ได้อยู่ รู้จักเขาไหมล่ะ
รู้จัก รู้จักหมดนั่นแหละ
มีแต่ป้าคนเดียวทีนี้
ป้าก็รู้จักแต่ว่าป้า อุ๊ย อันนี้ขึ้น
หืม
ไปแล้วเห็นบ่ถ้ามีเครือนั่นน่ะ
เห็นไหมล่ะ
เนี่ย
ไปแล้วน่ะ
องุ่น องุ่น องุ่นป่าเนาะลุงเนาะ
เปลี่ยนนั่นมันไง
ต้องเอาไปขึ้นข้างได้แล้วเด้อสิได้เท้าไปนี่
ไปขึ้นหน้าบ้านเล็กไหม ไปตัดเอา
อ๋อ จะขึ้นหน้าบ้านเล็ก
เล็บมือนางออก เพราะมันไม่มีตัวขึ้นแล้วนอกจากตัวนี้ตัวเดียว
ใช่
แล้วเราก็ไปเอากิ่งไอ้นั่นมาใส่
ไปซื้อพันธุ์องุ่นเนาะ แล้วก็มาติด
แล้วก็มาเสียบยอดเอา
ใช่จะได้มีหลายๆพันธุ์ แม่นอยู่ลุงแม่นอยู่ ต้นอิหยังก่อดอกไม้ชื่อหยังก่อเล็บมือนาง
นะ
เล็บมือนางก็ให้เพิ่นอยู่ เฉพาะตรง
ไม่เดี๋ยวไปทำชิ้นใหม่ดีกว่าเอาขึ้น
ต่างหากเนาะ
ต่างหากดีกว่า
เอาเหล็กที่เรามีอยู่บ่ที่เป็นรั้วน่ะ แต่มันต้องมีขาคือเก่าเนาะลุงเนาะ ลุงเตรียมอุปกรณ์ไปเฮ็ดงานแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้ อ้าวถือกรรไกรตัดกิ่งมาไว้ไหนเนาะเมื่อกี้ สวัสดี12ท่านค่ะ
ต้องเอาไอ้นั่นขึ้นด้วยนะ
ฮะเอาอะไรขึ้น
ตัดเหล็ก
เออ เอาขึ้นก็เอาขึ้นสิ จั่งบ่ยาก หาของเขาพังก็สิบ่ได้ยาก เออ ดีอยู่ตัวละลุงหม้องนี้ แต่ฝั่งนู้นน่ะต่ำมากเลยเนาะ สวัสดี18ท่านค่ะ นึงหันโยน บักฮุงลงให้ปลากินดีดี
แข็งแล้ว ตัวนี้แข็งปุ๊บ
หม้องนี้ก็แบบ กวาดดีๆก็นั่งได้เดะแต่ว่า
เดี๋ยวลอยกระทงเดี๋ยวจะ กางเต็นท์ก่อน ทำคอนเทนต์ก่อน
<laughs> สวัสดี23ท่านค่ะ
กางเต็นท์ทำคอนเทนต์เดี๋ยวจะ เรียกเด็กมาลอยกระทง
อยู่ในสวนสิมีดอกไม้เด้อจ้ะเพราะว่าชอบดอกไม้ มีต้นไม้หลากหลาย อ้าวลุงสีตังออกดอก
ไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
เอานิดเดียว นู่นไง
เออสีตังออกดอก สิมีดอกไม้หลายชนิดเด้อจ้ะ คือชอบอันใดก็เอามาปลูก ทั้งแบบเป็นต้นที่เป็นเครือต้นที่ เป็นต้น แบบเราอยากได้อะนะ คือเหมือนจามจุรีนี่ก็ชอบดอก แล้วก็มีประโยชน์ แล้วก็จะมีอินทนิลเด้อจ้ะ ปลูกยึดขอบสระ แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็ง ปลูกง่ายขึ้นง่ายก็เลยปลูกไว้ ขอบสระเด้อจ้ะยึดขอบสระ แล้วก็จะมี ต้น อันนี้ม่วงสาลี ส่วนมากต้นไม้ที่อยู่ในสวนสิ <laughs> เป็นสีม่วงเด้อจ้ะแล้วก็สีเหลือง สีแดงโอ๊ยมีครบทุกสีเลยแหละ อันนี้เป็นสีตังเด้อจ้ะต้นนี้สีตังกำลังออกดอก 2-3 ปีที่แล้วก็ออกแบบ ไม่เยอะ ก็เลยไม่ยังไม่เห็นความสวยงามเท่าไรออกหลายอยู่เดะนี่ลุง สีตังนี่ต้องใบร่วงหมดแล้วก็จะมีดอกเต็มต้น จะสวยเด้อค่ะ แต่ต้นเขาก็สวยนะใบเขาสวยเด้อสีตังของป้าสิมีอยู่4ต้น แล้วซุ้มตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มลัดดาวัลย์เด้อจ้ะกำลังออกดอก กำลังออกดอก ไสล่ะเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เนี่ย โอ๊ยมีนกนำ ต้องรอ ลอยกระทงเด้อจ้ะเพิ่นจั่งสิบาน สีขาว โอ๊ยพากันออกมาจั่งใดน้อนั่นกระต่ายน้อย ลุงเอ๊ยงานเข้าอีกล่ะ เนี่ยตัวเล็กนี่ออกมาทำไมเนี่ยออกมาจากตรงไหนเนาะนี่เนาะ แม่พาออกเดะนี่ <laughs> บ่ยอมให้จับเด้อจ้ะทุกคน ออกมาเล่น พากันออกมาจากตรงไหน หาหม้องออกก่อน เนี่ยตัวเล็กนี่ดื้อนะเนี่ย ป้าสิเลี้ยงกระต่ายเพราะว่ากระต่ายเป็นของเหลนเด้อจ้ะเหลน เอามาออกไสน้อออกนี่บ่นี่ ตัวน้อยน่ะ อุ๊ยออกไปตั้งหลายตัวเดะนี่ 1 2 3 4 5 6 7เห็นอยู่7ตัว ตาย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  สวัสดี14ท่านค่ะงานเข้าคุณลุงอีกแล้ว เข้ามาใหม่ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงตะลุ่งตุ้งแช่นำเด้อจ้า สิพาเบิ่งต้นข้าวที่เพิ่นบอกว่า ใกล้สิพอเกี่ยวล่ะเพิ่นว่า อีก4-5มื้อก็พอเกี่ยวว่าซั้น กำลังสุก ถ้าฝนไม่ตกก็เกี่ยวได้เพิ่นว่า สวัสดี13ท่านค่ะ ขอบคุณทุก การรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะจ้าขอบคุณทุกไลก์ทุกแชร์ ป้าสิฟ้าวไปเอากระต่าย เข้า บ้านเพิ่นก่อนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ